สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องปุ๊กเต็นท์28 วันนี้ทำอะไรมีปล่อยรถอีกแล้ว เคสนี้นะคะ ลูกค้าง่ายมาก ลูกค้าตื่นตระหนกตกใจมาก แบบผมได้รถแล้วเหรอได้รถได้ยังอุ๊ยคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเนาะนี่ลูกค้ากำลังดูรถเลยเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนว่า ยังไง พี่ <laughs> ปุ้ยสวัสดีค่ะถ่ายแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย อันนี้พี่ปุ้ยนะคะ เมื่อวานพี่ปุ้ยผ่านมาเนาะแล้วก็มาแวะดูรถเป็นไง
ใช่ ตกใจแล้ว
ใช่ เมื่อวานเดินเข้ามา วันนี้ขับรถเก๋งออกไปเลย
ใช่แล้ว
ใช่ รถสวยไหมคะ
สวย
สวยถูกใจเนาะเป็นไง น้องปุ๊กแบบจัดการให้
บริการ บริการดีมาก
บริการดีมาก
ขอชมเชย
ใช่แล้วได้รถไวมากใช่ไหมพี่ปุ้ย
ไวมากบริการทุกอย่าง
เมื่อวานพี่ปุ้ยเข้ามาหาปุ๊กตอนประมาณสัก
ก็ประมาณนี้แหละ
4 โมง5 โมงเย็น แล้วก็ ภายใน1 วันก็ได้รับรถกลับเลย อันนี้ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเลยใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
ใช่เลย
ออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้ารู้ผลอนุมัติภายในวันเดียว เอกสารอะไรไม่ต้องใช้จริง ๆ ใช่ไหมคะพี่ปุ้ย ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้แค่
เครดิต
ใช่เครดิตแล้วก็บัตรประชาชนแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ได้รถถูกใจสวยด้วยเนาะยังไงก็เดี๋ยวขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากได้รถนะคะ ติดต่อเบอร์น้องปุ๊กด้านล่างนี้ได้เลยนะ สวัสดีค่ะ